มันเป็นแก๊งค่ะ ศิลปินจากดูมันดีค่ะ
เธอ คือทุกสิ่งในความจริงในความฝัน คือทุกอย่างเหมือนใจต้องการ เธอเป็นนิทาน ที่ฉันอ่าน ก่อนหลับตาและนอนฝัน เธอ คือหัวใจไม่ว่าใครไม่อาจเทียมเทียบเท่าเธอฉันโชคดีที่เจอได้ตกหลุมรักเธอ ได้มีเธอ เคียงข้างกัน คงจะมีเพียงเธอทำให้โลกนั้นหยุดหมุนเพียงเธอสบตาฉัน คงจะมีเพียงเธอที่หยุดหัวใจของฉันไว้ตรงนี้ ตรงที่เธอ เธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอที่ต้องการฉันจะทำทุกทุกทางด้วยวิญญาณและหัวใจ นั่นคือฉันจะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อไรสถานใด ทั้งหัวใจฉันมีเธอเพียงคนเดียว เธอ คือรักจริงฉันยอมทิ้งทุกทุกอย่างเพียงเพื่อเธอ ดึงฟ้าให้มาเจอ ให้เธอคู่กับฉัน ให้เราได้เดินเคียงข้างกันนับจากนี้ คงจะมีเพียงเธอทำให้โลกนั้นหยุดหมุนเพียงเธอสบ ตาฉัน คงจะมีเพียงเธอที่หยุดหัวใจของฉันไว้ตรงนี้ ตรงที่เธอ เธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอที่ต้องการฉั จะทำทุกทุกทางด้วยวิญญาณและหัวใจ นั่นคือฉันจะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อไรสถานใด ทั้งหัวใจฉันมีเธอเพียงเธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอที่เฝ้ารอฉันจะขอภาวนาต่อหน้าฟ้าแสนไกล นั่นคือฉันจะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อไรสถานใด ทั้งหัวใจฉันมีเธอเพียงคนเดียว จะทุกข์หรือยามที่เธอนั้นสุขใจยามป่วยไข้หรือสุขกายสบายดี ฉันอยู่ตรงนี้ และจะมีแต่เธอทุกวินาทีจะอยู่ใกล้ไม่ห่างไกลจะเคียงชิดไม่ห่างไกลไม่ไปไหน เธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอที่ต้องการฉันจะทำทุกทุกทางด้วยวิญญาณและหัวใจ นั่นคือฉันจะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อไรสถานใด ทั้งหัวใจฉันมีเธอเพียงเธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอเพียงเธอที่รอฉันขอภาวนาต่อหน้าฟ้าแสนไกล นั่นคือฉันจะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อไรสถานใด เกิดชาติไหนฉันมีเธอ มีเธอเพียง คนเดียว
ขอบคุณครับ ขอบคุณคร
ขอบคุณครับ
ับโอ้โห แนะนำตัวหน่อยแล้วกันครับ สวัสดีครับ ผมเติ้ลมาติมันครับ
สวัสดีครับ ผมเฟิร์สวันวรรณกรครับ
ขอบคุณทุกคนมากครับ เดี๋ยวขอส่งมอบเวทีให้กับ KengNamping ครับ
หยุดคิดแบบนี้หยุดคิดเลยรู้สึกดีทั้งที่นั่งแค่เพื่อนกัน หยุดไว้แค่นี้หยุดไว้เลยได้โปรดเธออย่าเล่นเกินไปกว่านั้น
เล่นเธอมาหาฉันเสมอแทบทุกคืนวัน มากเกินกว่าเพื่อนควรจะเป็นและเป็นของฉันไม่ได้เรื่องที่ไม่สำคัญเธอชอบมาทำให้ฉันเอ๊ะยังไงถ้าเธอแบบนี้นั่นมันแปลว่าไงช่วยเธอเล่นน่าสงสัยเป็นเพื่อนกันต้องเล่นแบบไหน
ได้แต่พยายามจะไม่คิดอะไรที่ไม่ควรคิดเวลาที่เราใกล้ชิดมากไป รู้ตัวอีกทีในใจมีแต่คำถามมากมายการจะทนไว้บอกฉันทีจะได้ไหม
ถ้าเธอให้ฉันเป็นเพื่อนเล่นอย่าเล่นเกินกว่านั้นได้ไหมถ้าฉันเล่นเกินเส้นไปเธอรับได้ไหมช่วยบอกฉันสักทีว่าที่ฉันยืนเธอยืนที่เดียวกันไหม เล่นเกินเพื่อนเล่น คือตอนนี้เราเป็นแค่เพื่อนกันแต่ฉันก็คิดยังมีสิทธิ์มากกว่านั้น
ได้เลย
งั้นเธอคือเพื่อนสนิทของฉัน
เพื่อนอะไรบอกฝันดีก่อนนอนเพื่อนแบบไหนดมหัวแล้วบอกน้องเริ่มไม่แน่ใจเอาน้ำมาแค่ตลอดเวลาฉันต้องการใครก็มีเธอเข้ามาก่อน
ใจ เธอ คิดเหมือนกันหรือเปล่า เธอ แบบนี้ไปฉันแอบเผลอใจให้ไปแม้มันไม่อาจเป็นจริงถ้าเธอให้ฉันเป็นเพื่อนเล่นอย่าเล่นเกินกว่านั้นได้ไหมถ้าฉันเล่นเกินเส้นไปเธอรับได้ไหมช่วยบอกฉันสักทีว่าที่ฉัน เธอยืนที่เดียวกันไหมถ้าเธอมีใครที่เธอรู้สึกเหมือนที่ใจฉันรู้สึกเรื่องเธอเล่นฉันก็เป็นให้เธอไม่ไหว
จะไม่พร้อมทำใจ รอให้เธอ ว่าเป็นเพื่อนกันเท่านั้น หยุดเล่นกันเพื่อเล่น
สวัสดีครับ
ใครร้องได้ช่วยกันร้องด้วยนะครับผม
กันไหม ถ้าเธอไม่เคยที่จะรู้สึกเหมือนที่ใจฉันรู้สึกแค่เพื่อนเล่นฉันก็เป็นให้เธอไม่ไหว ยอมทำใจ รอให้เธอบอกว่าเป็นเพื่อนกันเท่านั้น หยุดเล่นกันเพื่อนเล่น
สวัสดีครับชาว Nine Entertain
สวัสดีครับ
โอ้ย
เป็น เป็นอีกครั้งที่ตื่นเต้นมากๆ
ใช่ใช่ครับ
โอ้โห
ไม่เมื่อกี้บอกพี่เก่งว่า
ครับ
พี่เก่งครับวันนี้เรามาเจอพี่ๆที่เป็นชาวแบบว่าไอดอล T-Pop เยอะแยะเลย
ครับ
เราลองมาแนะนำตัวแบบชาวแบบไอดอล T-Pop กันไหม
อ่า ไหนไหนไหน อยากอยากลองเห็นก่อนเหมือนกัน
คนเดียวเหรอครับ
สามสองหนึ่งนะ
โอเค
สามสองหนึ่ง
สวัสดีครับพวกเราเก่งน้ำปิ
สวัสดีครับพวกเราเก่งน้ำปิง
ง ครับ น้ำปิงนภัสกรนะครับ
ครับ เก่งอลิสครับผม
อ่า ก็โอ้ยขอบคุณมากๆเมื่อกี้พี่ๆแบบร้องเพลงตามกันเยอะเลยน่ารักมากเลยครับ
ครับ
เขาบอกพี่เก่งหล่อมาก
ขอบคุณครับ
แล้วปลากระเบนตัวนี้ไม่น่ารักโอ้โหไม่เห็นมีใครบอกเลย <laughs>
น่ารักไหมครับ
อ่าก็จริงๆไม่ได้มีแค่เอ่อพี่เติ้ล
โอ้
First One หรือว่า KengNamping นะครับยังมีอีกคู่หนึ่งใช่ไหม
ครับ อ่า
มีใครมาหาน้องหมวยกับพี่โทมั่งครับ
เขา เขามีชื่อเรียกด้วยนะ
ชื่อว่าอะไรครับ
ปูนปูนปูนปู
อ่า
น
เฮ้ย อันนี้เราเรียกเองหรือเปล่าเราเป็นหัวเรือหัวรถไฟเองหรือเปล่า
อ๋อ เฉลยแล้วเหรอ ครับผม
ครับก็พร้อมกันไหมครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับก็เตรียมพบกับโชว์ต่อไปจาก thomaskong
เธอไม่รักฉันไม่รู้ที่เธอไม่รักฉันไม่รู้แต่ที่รู้ฉันนั้นรักเธอมาตั้งนาน เธอไม่คิดฉันจะคิดว่าเธอคนนี้ใช่ที่ฝันเข้ากันไม่ยากเท่าไหร่ เธอจะร้อนฉันก็รักจะเย็นเป็นน้ำฉันก็รัก เธอจะรั้นฉันจะมาเธอไว้ด้วยใจ ถ้าเธอหนีฉันจะตามจะดำลงน้ำข้ามไปไหนจะไปให้ถึงใจเธอ ก็คนมันรอเธอมาตั้งนานข้างเดียวแค่อยากจะเกี่ยวเธอมาไว้ก่อน ทั้งตัวและใจ ไม่ให้รักฉันจะรัก ไม่ให้สนฉันจะสนก็เป็นเหตุผลของใจ ก็อย่าลำบากกับใจฉันเลย นะเธอแค่อยากให้เธอเพื่อใจให้ฉัน ได้ไหม คนมันรักห้ามได้ไหม ใจมันรักห้ามไม่ไหวเปิดใจได้ไหมคนดี ถ้าไม่รักคงไม่ตื้อก็เธออย่าถือฉันเลยนะ เธอชนะฉันอยู่แล้วหมดทั้งหัวใจ ถ้าเธอพร้อมฉันก็พร้อมจะยอมอ่อนใจ ให้วันไหนจะไปของแค่เลยเธอ No, no. ก็คนมันรอเธอมาตั้งนานข้างเดียวแค่อยากจะเกี่ยวเธอมาไว้ก่อน ทั้งตัวและใจ ไม่ให้รักฉันจะรัก ไม่ให้สนฉันจะสนก็เป็นเหตุผลของใจ ก็อย่าลำบากกับใจฉันเลย นะเธอแค่อยากให้เธอเพื่อใจให้ฉัน ได้ไหม คนมันรักห้ามได้ไหม ใจมันรักห้ามไม่ไหวเปิดใจได้ไหมคนดี ก็คนมันรอเธอมาตั้งนานข้างเดียวแค่อยากจะเกี่ยวเธอมาไว้ก่อน ทั้งตัวและใจ ไม่ให้รักฉันจะรัก ไม่ให้สนฉันจะสนก็เป็นเหตุผลของใจโว้ก็อย่าลำบากกับใจฉันเลย นะเธอแค่อยากให้เธอเพื่อใจให้ฉัน ได้ไหม คนมันรักห้ามได้ไหม ใจมันรักห้ามไม่ไหวเปิดใจได้ไหมคนดี
สวัสดีครับ โทมัสครับ
สวัสดีครับก้องครับ
ครับก็ขอบคุณมากๆเลยครับที่วันนี้มาหาพวกผมครับก็ขอฝากทีมดูมันดิด้วยครับผม
ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ช่วยกันร้องเพลงเมื่อกี้แล้วก็ในงานวันนี้เป็นงานครบรอบ ยี่สิบสอง ปีของ NineEntertain นะครับก็ขอให้พี่ๆทีมงานทุกคนแบบมีความสุขมากๆแล้วก็ขอให้ NineEntertain คอยอัปเดตสื่อที่ดีๆในวงการบันเทิงต่อไปนะครับ
ครับผม
ก็สำหรับวันนี้พวกเราก็ขอบคุณมากนะครั
ขอบคุณครับ
บ
ขอบคุณค่ะหนุ่มๆดูมันดีด้วยนะคะขอบคุณค่
ขอบคุณนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ะ อยู่คุยกับเราก่อนแม่หนุ่มๆหนุ่มๆจ๋า
ขึ้นมาขึ้นมาโชว์ความหล่อกันอีกสักรอบดีไหมทุกคน
มา มาให้ผู้พี่กระชุ่มกระชวยหัวใจหน่อย
ขึ้นมาแล้ว สาวๆเขารออยู่
เชิญเลยค่ะ มามามาขยับขยับไปใกล้ๆกันเลยสวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
จริงๆเมื่อักี้เขาแบบได้ฝากเอ่ยอวยพรเอ่ยอะไรเรียบร้อยแล้วแต่ว่าหนึ่งอย่างที่เขาอาจจะยังพูดไม่หมดเรา
บ
จ้ะ
ขอให้โอกาสเขาในการพูดขอบคุณแฟนๆที่มาในวันนี้อีกครั้งหนึ่งอย่างที่เห็นว่ามากันแบบโอ้โห
เออ
คือคนเยอะมากจริงๆอากาศก็ไม่ค่อยจะเป็นใจเลยแต่ว่ามันชุ่มชื่นหัวใจเนาะเป็นยังไงบ้างมีอะไรจะบอกแฟนๆบ้างคะ
เออ
ถึงวันนี้จะฝนตกแต่
ไม่ได้เล่นมุกใช่ไหมอันนี้
เราจะเราจะเล่นมุกพอดีเลยครับก็
รออยู่รออยู่
อยากบอกทุกคนว่าขอบคุณมากๆครับที่มา support พวกผมแล้วก็มาดูพวกผมร้องเพลงกันครับ
นี่
ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่วันนี้อุตส่าห์แบบตากฝนมาแล้วก็มาให้กำลังใจพวกเราทุกคนเลยครับก็ ขอบคุณมากนะครับรักทุกคนนะ
นี่น่ารักอ่ะ
ครับก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนมากๆเลยนะครับจากทุกแฟนดอมเลยก็รู้สึกว่าวันนี้ให้กำลังใจกันเยอะมากทั้งแฟนคลับของพวกเราแล้วก็แฟนคลับของแฟนดอมอื่นๆด้วยนะครับก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ช่วยกันร้องส่งกำลังใจก็ไว้มีโอกาสเจอกันใหม่นะครับ
บ๊ายบายไอ้เนี่ย
ครับผมก็ขอขอบคุณ NineEntertain ก่อนนะครับ ก็ Happy Birthday ครับผมแล้วก็ขอขอบคุณพี่ๆแฟนคลับทุกคนนะครับ
ค่ะ
ที่มาหากันในวันนี้เชื่อว่าทุกคนน่าจะฮอตเหมือนกับพวกเรา เพราะว่าพวกเรามีความฮอตในตัวอยู่แล้วอ่า
ไอ้
ครับผมก็วันนี้ผิดพลาดตรงไหนขอโทษด้วยนะครับผมก็หวังว่าทุกคนจะ happy กับเราศิลปินมากคุณภาพอีกหลาย ๆ ท่านนะครับผมขอบคุณครับ
ค่ะไม่ผิดพลาดค่ะเกินร้อย เชิญเลยค่ะ
ครับ ครับผมก็ขอบคุณทาง NineEntertain มากๆเลยนะครับผมที่ชวนพวกเราทั้งหกคนมา แบบว่าร่วม บอกว่า Happy Birthday ครับผมในปีนี้แล้วก็แบบว่าให้พวกเราได้มามีโอกาสร้องเพลงให้แบบว่าพี่ๆทุกคนฟังนะครับผมแล้วก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนมากๆเลยนะครับผมที่มาหากันในวันนี้นะครับ ขอบคุณครับ
น่ารักมาก ปิดท้ายค่ะ เฝ้ารอ
ครับผม
เอาเอาให้จบให้คมไม่สวยเลย
โอ้โห
นี
หนั่กจัง
สร้างความกดดัน
ก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนเลยนะครับที่ที่มาให้กำลังใจพวกเราในวันนี้ทั้งทั้งพวกเราด้วยแล้วก็ศิลปินท่านอื่นๆด้วยก็ขอบคุณมากๆครับ ก็ตากฝน เอาอีกแล้วเหมือนจะเล่นมุกเลย เราอย่าตากฝนกันนะครับ ระวังป่วยด้วยนะครับ รักษาสุขภาพนะทุกคนขอบคุณมากๆนะครับ
ขอบคุณครับ
เป็นเกียรติมาก
ค่ะ
ๆ เลย เป็นเกียรติกับเวที NineEntertain Birthday ของเราด้วยนะคะ ขอบคุณหนุ่ม ๆ ดูมันดีมาก ๆ เลยค่
ค
ขอบคุณครับ
ะ
ขอบคุณค่รับ
ะทีนี้ก็ให้น้องๆไปพักก่อน
อืม
ย้ำนะคะว่าเป็นการให้ไปพักจริงๆ เพราะน้องเขายังไม่ไปไหนนะ เดี๋ยวหลังจากที่เราเนี่ยตัดเค้ก Happy Birthday NineEntertain เสร็จแล้วนะคะ
ค่ะ
หนุ่มๆเนี่ยเขาก็จะไปยืนประจำอยู่ตรงบูธตรงนู้น
ใช
ตรงตุ๊กตานุนิว
่ เขาจะไปช่วยนะคะ ขาย art toy ของน้องนุนิว
เออ
ที่น้องนุนิว่เนี่ยมาร่วมกับ
ใช
NineEntertain ไม่คิดค่าตัวเลยสักบาทเดียวหนุ่มๆเอ่งก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือนะคะ
ใช
จะไปประจำบูธอยู่ตรงนั้นเพื่อที่จะให้ทุกๆคนได้ไปหาไปอุดหนุน art toy ของน้องนุนิวกัน อันนี้เนี่ยจะช่วยนำเงินเนี่ยไปช่วยเหล่านักศึกษาแพทย์ที่ขาดทุนทรัพย์จากทั่วประเทศเลยนะคะ
นะคะ
เข้าผ่านมูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดานั่นเอง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะกับหกหนุ่มด้วยเนาะ
ค่ะ อย่าเพิ่งไปไหนกันไกลนะคะ เดี๋ยวหลังตัดเค้กปุ๊บหนุ่มๆจะอยู่ตรงบูธอาร์ตทอยนะทุกคน
เอออ่ะตอนนี้ขอให้หนุ่มๆไปพักกันก่อนนะคะ
อ่า
ขอเสียงกรี๊ดอีกครั้งให้หนุ่มๆดูมันดีค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ให้ไปพักแป๊บหนึ่งก่อน หายใจหายคอเอาลงทางไห่นดี
ใช ทางนี้อ่ะฉันไปส่ง
ทางไหนดี
ฉันไปส่งหนุ่มๆลง
ส่งเลยนะคะ
เอ้า ฉันไปบังเขาเฉยเลย
เพราะอะไรอ่ะพอที่เป็นหนุ่มๆแล้วไปส่ง พอเป็นสาวๆปุ๊บเชิญค่ะ
ขอโทษด้วย <laughs> ก็นิดหนึ่ง แต่กลายเป็นภาระเขาถ่ายหนุ่มๆไม่ได้เลยทีนี้ อ่ะ วันนี้ยังไม่หมดนะ